โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft อีกแล้ว เย้ ซึ่งมันไม่เคยถึง EP 4 เลยทุกคน หรือว่าเคยวะ มันไม่เคยถึง EP 5 แล้วกัน ผมจะทำให้ถึง EP 50 ให้ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปกัน โอเคนะครับ การเล่น Minecraft อย่างแรกก็ ตัดไม้ มากับมอดเดิมอีกแล้วเช่นเคย ไม้แบบนี้แบบต้องมานั่งตัดเองอะ โอเค แค่นี้ก่อนละกัน เอาหมดเลย ปึ๊บ เอา pickaxe มา โอเค อย่างแรกเราต้องขุดดินนะครับ ขุดดินลงไปเลย เอ้ย แล้วเนี่ยแหละ andesite อะ andesite กับหินโคตรเหมือนกันเลย แปลกๆ ก็หายกันไปเกือบกี่เดือนไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ก็หายไปนานมาก ก็กลับมาแล้วนะ ไม่รู้คนดูหายไปหมดยัง ดาบหิน ขวานหิน โอเค ชึบ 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 ที่จริงผมมีมาครับ อันนั้นนะจาว่า ที่ผมหายไปนานเพราะผมไปเล่นนะครับจาว่ามา ใช่เล่นแต่จาว่าเลยนะ อุ้ยป่าที่ผมชอบนี่ว่า sugar cane อะ ชอบ sugar cane จริงๆแซลมอนเลย ว้าวแซลมอน ไก่อะ ไก่ เลี้ยงดีกว่าทุกคนถ้ามีสองตัวผมจะเลี้ยง แล้วโห มองหน้า ฮะ ไก่ผมก็ไม่เว้นอะ ไม่ทาน เฮ้ย เจอง่ายจังอะแพ้ เจอโคตรง่าย แต่จะว่าเจอคนยากเลยนะ PE นี่ผมเจอโคตรเยอะเลย ไม่เจอครั้งแรกอะ นึกว่าแก่ไม่แก่ ชึบชึบ ลาวาแน่นอน ใช่ แสงเอ้ยอย่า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 ไม่ผมไม่อยากตกลาวา ลาวาจ้า ลาวาอย่านะจ้า อย่าไม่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 เอา ผมไม่เอา copper เกือบตาย เฮ้ย ตกใจหมดเลย เสียงร้อนนะ เอ้ยผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า เพราะเสียงไมค์ครับอาจจะดังเกินไปก็ขอโทษด้วย หรือว่าเสียงผมมันเบา เอ้ยดังเกินไปก็ ยังไงนี่ ดังดัง แล้วผมจะข้ามมันยังไงเนี่ย นี่ดินอ่ะเนี่ย bedrock นี่ เฮ้ย เหล็กเหรอ copper ด้วย ไม่กัดใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ โหตกใจอ่ะ เฮ้ยยืดมันกัดนี่ว่ะ ไปแล้วผมติดจาว่าเกินไปปะเนี่ย เมื่อกี้ผมตีแบบจาว่าตีแบบ ไม่รู้อะ ติดจาว่าเกินไปแล้วเนี่ย ทำยังไงดีนี่ คือเครื่องผมอะคือหาโปรแกรมอัดได้แล้ว ใช่ไหม หาได้แล้วอะพออัดปุ๊บใช่ไหม เรียบร้อยเลย รู้ไหมเรียบร้อยยังไง เครื่องผมแบบ แหลกแหลกแหลกแบบตายเลยอะ คือมันแหลกอะผมก็เลย อัดของ Java ไม่ได้ ถ้าผม อัดได้ผมอัดลงช่องนี้ไปได้ละ ทุกคนก็จะเห็นแบบคลิปทุกวันเลย เพราะผมจะอัดทุกวันเพราะผมแบบชอบ Minecraft เอาชีวิตรอด Java มากกว่า แล้วคือแบบผมเคยเล่นจบแล้ว Java แต่ PE นี่ผมไม่เคยเล่นจบนะ ถ้าไม่เกมโหมดอะ เออ ไม่ไม่เออ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ตกไปแล้ว ผมควรไปเก็บไหม ผมไม่อยากลงไปเก็บเลย อะไรครับเนี่ย ทำไมผมไม่ลงไปบนน้ำจะได้ไม่เจ็บ เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้วเหรอ เอ้ยอันนี้เกินไปแล้ว มันมืดเกิน ผมขึ้นไปดีกว่า ผมอยากสำรวจมากกว่านี้ ผมแค่เจอถ่านอะเออ เจอถ่านอันเดียว ผมก็ลงมาในเมืองได้อะ ผมแค่มาขุดถ่านอะ แล้วผมมาในเมืองเฉยเลย กลับขึ้นไปดีกว่า ขึ้น เฮ้ยมืดแล้วเหรอ จบ จบละ แล้วผมจะพักตรงไหนนี่ โหเหลือ 10% แล้วแบต ตรงนี้อ่ะ พักตรงนี้ดีกว่า Monster น่าจะเกิดใช่ไหม ใช่แหละเมื่อกี้แม่งบุม คลิป อู้หูเกิดต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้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 เลย ชุบ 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 ชึบอ่าฮะ ชึบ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 อ่าฮะ เอาเนี้ยนี่ เรียบร้อยฮะ โอเค อยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน ตอนนี้อาจได้กี่นาทีแล้วนะ9วะ ฮะ น่าจะ9แหละ นี่ไง 1.17ก็ยังเอาไว้มือซ้ายไปได้เหมือนเจ้าว่านะครับ ไม้ ไม้ว่าเขาจะมีละ ครับนี่ดีกว่า นี่ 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 อันนี้ยังไม่ต้องหรอก ระหว่างนั้นก็ รอให้มันเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะ เร่งช่วงนี้ไปเลย มา ไม่รู้มันจะไวแค่ไหนอ่ะ งั้นก็ เราต้อง ดีดนิ้วแต่ว่าทุกคนจะไม่เห็นมือผมใช่ไหม งั้นผมก็จะบอกว่า ดีดนิ้วก็ไปเลยนะ ไม่ มันต้อง จำคัดสิ จำคัด เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่าจำคัด โอเคนะครับ เข้าใจไหมผมขี้เกียจแล้วล่ะ มา ขุดลงถ้ำดีกว่า เออฮะ เจอเฉย ว้าวเจอถ่านด้วย ไม่สิปักตรงนี้ โอเคนะสำหรับคนที่อยากให้ผม ทำอะไรก็ อะไรคะ ใครอยากให้ผมทำ challenge อะไรก็บอกกันได้นะครับ ไอ้ไซ โอเคติดหัวอีก โอ้น้ำ อะไรอีกวะเนี่ยไม่ขุดแล้ว เอ้ย มา ขุดตรงนี้เลย เรียบร้อยฮะ ที่ขุดเหล็กมาเลย ที่ขุดเหล็กดีไหมไม่เอา มันไม่ดีเท่าไหร่ เอามาเลย6 อัน ไม่รู้จะคราฟอะไรมาเยอะขนาดนี้ วัด ผมไม่ได้เอ็กเลนะ ขุดผิดมาเจอเหล็กอะ เอาเฮ้ยโอ้โห โอเคมาต่อเลย เดี๋ยว ไอ้แร่นี้เจอง่ายเกิน โอ้เสียงหลอน เสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่า ผมจะได้ลดนะ ตอนนี้ผมแบบได้ยินเสียงเกมโคตรเบาเลย ถ้าเกิดเป็นวันที่สองแล้วก็ ถ้าเกิดเช้าแล้วผมก็จะปิดคลิป มันจะเป็นวันที่สอง วันที่หนึ่งดิ ว่าวัน โอเคนะทุกคน พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปด้วยได้ด้วยดีนะครับ ไม่ได้ตายนะ เวล 4ด้วย ขุดถ่านน้อยมาก ได้ถ่านน้อยมาก โอ้ย อ่ะ โอเคนะ บ๊ายบาย See you again. ว้าว